Hello.
คลิปนี้เราจะไปเที่ยวกับปลาทูกัน ตอนนี้2 ขวบ เท่าไหร่นะ2 ขวบ 8 เดือน ก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
แต่ว่าเวลาอยู่กับเด็กอะต้องพลังเยอะมาก ต้องแบบว่ามีจินตนาการสูง วันนั้นที่ไปเล่นด้วยก็คือคอแห้งอะเพราะว่าพูดไม่หยุดเลย แต่เด็กไม่ได้พูดนะ พูดอยู่คนเดียว
อันนี้คือสภาพก่อนที่จะไปออกไปข้างนอกนะคะ
เอ้ยยังไม่เสร็จเลย ย้อนแสงมา
จะได้เห็นรถดีไหมนั่งดีไหม
ผมแดง
อาพี่อา
หนึ่งสองสามจุ๊บ
โอ้เป็นไงคะ เปียกแล้ว <laughs> ยังไม่ทันเล่นเลย
เอ้ยยังไม่เสร็จเลย
เหนื่อยแล้วยังไม่ทันเล่นเลย
ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อน ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อน ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนนะครับ
A few moments later.
ทำอะไรครับ ต่อรถเหรอครับ ต่อรถเหรอครับ
เล่นแบบนี้ไหม
เป็นแบบนี้ล่ะ
น่ารัก
นี่มันปลาทูนี่นะ โอ้คุณหมอเหรอครับ เป็นคุณหมอแล้ว
สูงเท่าไหร่แล้วสูงเท่าไหร่แล้ว90 95หรอหนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ โอ้โห
โอ้ ไม่น่าหรอกอุ้มไม่ไหวแล้ว
ถ่ายไปดีกว่า อุ้ย ล้มเลย
ไหนเปิดได้ไหมมาช่วยเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม โอ้เปิดได้แค่นี้ครับ นี่อันนี้เปิดได้ กินยา โอ้ยขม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  อุ้ยยาขม มีอันไหนอีก
อันนี้
ไหนลองเปิดอันนี้สิอันนี้เปิดได้ไหม
เย็นเย็นมันกอม
ลองเปิดสิ มันขมและอันนี้ขมไหม อันนี้ไม่ขม
นี่อะไรไหม
อร่อยอันนี้ยาอันนี้อร่อยก็ดับเพลิงซะหน่อย
ดับไฟแล้วดับไฟ
นี่ไงจิวดับไฟดับไฟ
ไม่ได้กินนะ
ของเล่นเด็กไม่ใช่ของเล่นเด็กแล้ว
ไป
ตรงนี้กันไปตรงนี้
โอเค ไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนแป๊บนึง วันนี้จับไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ลงวันนี้ไปรอข้างล่าง
เออวันนี้ไม่กล้าเล่นวันนี้กลัว เอ้ กลัวโอ๊ย
อ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวกิ๊บจะวางนะ นี่ผีเสื้อตัวนี้
โอ้
ตัวลงคุกเข่าก่อนขาเธอ ตัวลงคุกเข่า ก่อนขา
อุ๊ยกิ๊บกินก่อน งาม
โอ้เดี๋ยวหกเอาให้เพื่อนเอาให้เพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อน
โอ้แบ่งเพื่อนเหรอ ขอบคุณครับ มา เพื่อนยังไม่ถอดแมสเลย ถอด อร่อยไหม อร่อยไหม
อ่ะนั่งลงเรียบร้อย เอาถอดแมส
อึ๊บจึ๊บ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วปล่อยเพื่อนอุ้ยขาดเลยนะทูลูก อร่อยมากเลย
Three, two, one, go. โอ้โห
A few inches later.
อันนี้คือแม่อีกคนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ แม่จะเอาไปส่งแล้วค่ะ
กระเด็นแล้ว ช้าง เพลงช้างร้องไงร้องให้เพื่อนฟังหน่อยสิ
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร
อดไปดูไดโนเสาร์ เพราะว่าดื้อมาก ง่วงนอนไม่ไหวแล้ว
ไม่ฟังหรอก
อันนี้คืออะไร
FM 99.0 เมกะเฮิรตซ์ระนองชุมพร FM 105.75 เมกะเฮิรตซ์ประจวบคีรีขันธ์ FM 98
ฮัลโหลพูดหน่อยพูดก่อนฮัลโหล อ่ะพูดอีกรอบนึงพูดอีกรอบนึง
ก็ทุกคลิปที่เราถ่ายมาลง ถ้าเกิดมันมีคนอื่นด้วย เราก็จะถามก่อนว่าเราถ่ายได้ไหม เขาอยากให้เราถ่ายหรือเปล่า ฉะนั้นถ้าต่อไปเราได้มีโอกาสเจอกับคนอื่นบ้าง แล้วเราอยากเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำ แล้วก็จะขอ